สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้น กวักมรกต กวักมรกตที่เรา ครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราตัดข้อของกวักมรกตเป็นข้อๆนะคะ อย่างละใบอย่างละใบนะคะ พอเราตัดข้อเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เอาไป ปลูกไว้ที่ดินนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มไว้ที่ดินนะคะ พอจิ้มไว้ที่ดินนะคะ น่าจะเกือบเดือนแล้วนะคะ เกือบเดือนแล้วนะคะพอเกือบเดือนแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะมีหัวนะคะ หัวของต้นกวักมรกตนะคะ แบบนี้ อันนี้เราเอามาจากกระถางที่เรา ชำไว้นะคะ เราตัดข้อเป็นข้อๆแล้วเราก็ชำใส่ดินไว้ อันนี้เกือบเดือนเราก็เอาออกมานะคะ เพื่อนๆสังเกตว่ามันมีหัว นะคะนี่ มันมีหัวใสๆ นะคะ แล้วก็จะมีรากออกมา กับ ต้นกวักมรกต ตอนแรกเราตัดมาแค่ใบเดียวนะคะ ตัดมาใบเดียวเป็นข้อๆ แล้วเราก็ชำไว้ นี่เราไว้เกือบเดือน มันก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ ดูสังเกตนะคะ หัวใสเลยนะคะ หัวใส แล้วก็จะมีรากออกมานะคะ อันนี้เราฝังดินนะคะ อย่าลึกเกินไป พอฝังลึกเกินไปเนี่ย ใบมันรู้สึกมันจะยาวนะคะ มันจะไม่สั้น รู้สึกข้อมันจะยาวเกินไปนะคะ มันขาวๆแบบนี้ นี่ มันจะขึ้นใบมาแบบลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่ มันจะกำลังจะขึ้นแทง นะคะ แทงต้นมาอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่กำลังจะแทงต้นอีกต้นหนึ่ง นี่ ตอนนี้ใบยังไม่กลางนะคะ ใบยังไม่กลาง ใบยังไม่กลาง เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่กระถางนะคะ พอเราออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ พร้อมที่เราจะเอามาใส่กระถางชำไว้นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชำกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาชำ
อะไรลูก